เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม BewzXD นะครับซึ่งในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Anime Champion Simulator นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภายในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะพาทุกคนมาทำ quest ของอัปเดต สิบเอ็ด ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละ quest เนี่ยจะให้ทำอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับมาดูที่ quest แรกนั่นเองนะครับผมซึ่ง quest แรกเนี่ยก็จะให้เราไปหาแอปเปิลทั้งหมดสามลูกนั่นเองนะครับผมซึ่งแอปเปิลสามลูกนี้ก็จะซ่อนอยู่ภายใน map นี้นั่นเองนะครับซึ่งขอเริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับก็จะอยู่ข้างหลังต้นไม้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นแอปเปิลสีเขียวนะครับ อ่านะครับแล้วเราก็มาดูจุดต่อมากันเลยนะครับผมซึ่งจุดต่อมาเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหลังของตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถตามมาได้เลยนะ อ่าแล้วเราก็จะเห็นต้นไม้ที่มันเรียวๆอย่างนี้นะครับผมให้เรามาที่ด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นแอปเปิลสีเหลืองนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็กดเก็บได้เลยโอเคนะครับส่วนลูกสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของกำแพงนั่นเองนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยตามผมมาได้เลยนะครับผม อ่าแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นบ้านนะครับผมที่มีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะ อ่าให้เรามาที่หลังต้นไม้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเจอแอปเปิลลูกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็พอเรากดเก็บไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็กด complete quest ไปนะครับเราก็จะได้ scrap มาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบอันนั่นเองนะครับผมสำหรับ quest นี้นะ แล้วก็มาดู quest ต่อมากันเลยนะครับผมซึ่ง quest ต่อมาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยไปตามหากล่องนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้ากล่องเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหลังของกำแพงตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็บินตามผมมาได้เลยนะ หลังจากที่เราเจอกล่องแล้วนะครับผมแล้วเราก็กดเปิดไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากด complete quest นั่นเองนะครับผมเราก็จะได้เพชรมาทั้งหมด ห้าพัน นั่นเองนะครับผมสำหรับ quest นี้นะแล้วก็มาดู quest ที่สามกันเลยนะครับผมซึ่ง quest ที่สามเนี่ยบอกเลยว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับก็คือให้เราเนี่ยเก็บเงินม่วงนะครับทั้งหมด สิบ เอ็ม นะครับผมอ่าแล้วพอเราเก็บครบ สิบ เอ็ม แล้วนะครับเราก็กด complete quest ไปได้เลยนะเราก็จะได้ cosmic ของด่านนี้มานั่นเองนะครับผมสำหรับ quest นี้นะก็ quest ต่อมานะครับก็จะให้เราเนี่ยไปจัดการศัตรูนั่นเองนะครับผมเพื่อปลดล็อกพื้นที่นะก็มันจะให้ศัตรูเรามาสองตัวนะครับผมก็จะอยู่ภายในกำแพงนี้นั่นเองนะครับผมก็ตามผมมาได้เลยนะอ่ามันก็จะอยู่ณบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เปิด auto attack ไว้แล้วก็ปล่อยให้มันฟาร์มจนครบได้เลยนะ อ่าแล้วก็พอเราจัดการครบแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยไปจัดการด้านนอกอีกนะครับผมอ่าแล้วเราก็เปิด auto attack ไว้แล้วก็จัดการให้ครบเลยนะครับผม อ่าแล้วก็พอเราจัดการครบแล้วนะครับประตูด้านในก็จะเปิดนั่นเองนะครับผมแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยลงไปจัดการศัตรูด้านล่างนั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะอ่าแล้วเราก็จัดการเคลียร์ให้หมดเลยนะครับผม อ่าแล้วพอเราจัดการเสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยไปจัดการบอสนั่นเองนะครับผมเพื่อปลดล็อก dungeon นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วพอเราเนี่ยจัดการบอสเสร็จแล้วนะครับผมอ่าประตู dungeon เนี่ยก็จะเปิดนั่นเองนะครับผมมันก็จะให้เราเนี่ยใช้เงินม่วงทั้งหมด ห้าสิบ เอ็ม นะครับในการเปิดนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็มาดู quest สุดท้ายกันเลยนะครับผมซึ่ง quest สุดท้ายก็จะอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วเราก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะมี quest ให้เรารับนั่นเองนะครับผม อ่าก็ง่ายๆครับจัดการศัตรูทั้งหมดในนี้นั่นเองนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับแล้วเราก็ต้องออกมาจัดการนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วเราก็จัดการให้ครบเลย แล้วก็พอเราจัดการตัวเมื่อกี้ครบแล้วนะครับมันก็จะให้เราเนี่ยมาตี mini boss นั่นเองนะครับผมทั้งหมดสิบตัวนั่นเองนะครับผม อ่ามันก็จะมีเหรียญ drop อะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วพอมาถึงอันสุดท้ายนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยจัดการบอสตรงนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวเล็กอีก สี่ ตัวนะครับ อ่า ก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะ เราก็จัดการได้เลยนะครับผม อ่า เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ quest ทั้งหมดในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ